สวัสดีครับพบกับรายการซัสทีวีนะฮะเป็นรายการใหม่ในช่อง YouTube ตากล้องมึงก็ถอยไปสิ ถอยไปดิมาตามมาเราไปทำสิ่งดีๆให้กับทะเลกัน
ช้าๆ ตากล้องตามไม่ทัน
สิ่งไอสถานที่ที่ ที่เกียร์ล้อตีสถานที่ที่เราจะไปนะฮะต่อไปนี้คือเกาะปูชนียสถานนะฮะเราไปดูกันมีอะไรบ้างไปไป
น่าเชื่อนะครับ เวลาเราถ่ายแล้วมันดำเพราะแสงแดดหรือมันดำเองก็ไม่รู้
ว้าวกู อุ้ย ตามมาครับ ดำไหมครับดำไหมครับ ดำก็ขออภัยด้วยนะครับ
เนื่องจากแสงมันเยอะ และเราเป็น
ตากล้องที่ไม่ค่อยมีฝีมือนะครับ
ช่างกล้องมือใหม่ ช่างกล้องมือใหม่นะครับ และแสงแม่งอยู่บนกระบาลพอดี
What is this? นี่นะฮะ แมงกะพรุน อ๋อเออเออชื่อชื่อปูชนียสถานไปดูไหม ตากล้องเดินไปเลย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า มดหรือปูนะครับ ปูหรือมดครับเต็มเลยครับ เนี่ย เหมือนอยู่ในดงมดนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นปูนะครับลองซูมไปใกล้ๆครับซูมไปใกล้ๆ เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้โห มานี่มานี่ เดินมาดิ นี่ฮะ คือ กระทะทอดไข่ดาว
ซึ่งรูปร่างดูน่าเกลียดน่าเกลียด
เออเฮียแม่งน่าเกลียด
เห็นแล้วแทบอ้วกแตกเลยนะครับ
ครับ จริงๆแล้วมันคือแมงกะพรุนนะครับไซส์บิ๊กเบิ้มครับ ตัว
เตะเตะไปเตะมาครับแม่งแหวงมากัดได้
ตัวพ่อครับ อันนี้ก็ตัวลูกครับ หลายตัวครับแมงกะพรุน ไปเดินไปทางนู้นต่อครับจะไป ริมชายหาดทะเลนิดหน่อย ไอ้ปูนี่ก็เยอะจริงเว้ย
ไม่รู้ว่ามันจะเดินไปหาใครนะครับตอนนี้
นะฮะชายหาดทะเลนะฮะเขียวแมงกะพรุนเกยตื้น เอาเอาไปดูไปดูสดๆเลยครับไปดูสดๆมาเข้า นี่ครับ แมงกะพรุนสดนะครับ โลยี่สิบสองโลสี่สิบ
ดูจากสภาพแล้วดูจะไม่ถึงโลแล้วครับ
ครับ ครึ่งโลสิบบาทครับ ผมไประห่ำกลางทะเลครับที
เออระวังนะครับเปียกเขาไม่ให้ขึ้นรถนะเว้ย
เออว่ะ ลืมไปนะครับว่าถ้าเปียกอ่ะโชเฟอร์จะไม่ให้ขึ้นรถ ผมมีถุงเท้าไม่เป็นไรผมเช็ดได้ผมมีเสื้ออีกตัวเตรียมมาในกระเป๋าด้วย
กางเกงอ่ะ เฮ้ยจ่ายเขาให้ใส่เสื้อนั้นขึ้นรถนะ
ฮะ
เขาให้ใส่เสื้อนักเรียนขึ้นรถ
เออ
เออ
ผมเอาตีนแช่เฉย บรรยากาศดีเยี่ยมนะ
มีคนลอยคอตายข้างหลังครับ
ช่วงอื่นเราจะไปที่ไหนกันไปชมกันเลย